รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการเดินทางไปที่สวนสัตว์ เขาดินนะครับผม ก็ตอนนี้บรรยากาศบนรถก็
เราก็บอกมาใส่เลย
จะเห็นได้ว่ามีผู้คนนะครับผมมากมาย
มีเหี้ยไม่มี
มีผู้คนมากมายก็มีแต่พวกเรามากมายนะครับผม วันนี้เรา
นิด
เป็นเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว
เด นี่ไงหนึ่งห้าเจ็ด
คาดว่าอีกประมาณ
แล้วบอกไม่มีวันนั้นล่ะอนุสาวรีย์
ครึ่งชั่วโมงเราก็จะถึงเขาดินแล้วครับผม ครับผมตอนนี้นะครับเรา ก็เดินทางมาถึง สถานที่ที่เราจะมาผจญภัยกันแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตนะครับผมก็ สำหรับ ประวัตินะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับผม สวนสัตว์ดุสิตนะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเขาดินวนานะครับผม ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ของภาคกลางอีกที่หนึ่งนะครับผม ปัจจุบันนี้นะครับสวนสัตว์ดุสิต อยู่ในการดูแลของ องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับผม ภายในสวนสัตว์นะครับก็จะมีสัตว์ป่าต่างๆมากมายนะครับผมให้พวกเราได้ ติดตามดูชีวิตของมันกันนะครับผมเดี๋ยวสำหรับตอนนี้ จะมีอะไรต่อเดี๋ยวเราตามมาเลยครับผม ก็ ผมตอนนี้นะครับเราก็เจอแล้วผมยีราฟครับผมเดี๋ยวเราไปดูชีวิตมันใกล้ๆเลยครับ ตื่นเต้นมากเลยเป็นสัตว์ที่ผมไม่เคยเห็นมานานแล้วผมแบบไม่เคยคิดว่าจะเจอสัตว์ประเภทนี้ครับผม โอ้ มันไม่คิดว่ามันจะตัวสูงขนาดนี้ครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากนอกจากใน นอกจากจะมียีราฟครับผมก็จะมีจะเป็นม้าลายครับแล้วก็นกกระจอกเทศครับผม ดูตรงนี้อาจจะไม่เห็นหัวยีราฟชัดนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปทางด้านบนกันเลยครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมจากด้านล่างนี้จะเป็นอวัยวะเพศของยีราฟคิดว่าน่าจะเป็นตัวผู้แน่นอนครับผม
Skin that flick, she's such a little D J. Get that quick, my street, but not the freeway. Turn that trick to make a little leeway. Beat that nick, but not the way that we play Dogtown. Bloodbath, ribcage, sawtail.
ก็นะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงด้านบนของที่ที่สำหรับให้อาหารของยีราฟแล้วนะครับผม จะสังเกตได้นะครับผมตอนนี้ยีราฟกำลัง หาอาหารและหาใบไม้รับประทานนะครับผม อันนี้บรรยากาศด้านบนก็คืออากาศนี่ก็จะเป็นแบบจะเป็นกลิ่นของทางมูลสัตว์ของยีราฟครับผม อันนี้ก็ นี่ครับเป็น ธรรมชาติของยีราฟก็คือวันๆก็จะกินๆนะครับเดินไปเดินมาอยู่ในนี้ครับผมเพราะมันมันไปไหนไม่ได้นะครับผม ยีราฟนี่ก็จะเป็นสัตว์ จากทาง ทวีปแอฟริกาใต้นะผม มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางแอฟริกาใต้ครับผม ความสูงนี่ก็ประมาณห้าเมตรนะครับผมตัวเต็มที่นะครับผม จะสังเกตจาก จากลิ้นของมันนะครับผมลิ้นลิ้นมันจะลิ้นมันจะ มีความยาวยาวครับผมเพราะว่ามันจะต้องกินเกี่ยวใบไม้กินอาหารครับผม จะมีจะมีนอสองนอครับผม ยีราฟนี่จะมีตาด้วยนะครับผม ครับระหว่างที่เราตอนนี้เราก็ดูยีราฟกันมากพอแล้วครับตอนนี้ก็ เราก็มาฟัง ทำฟังอะไรเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนานะครับเพราะว่าตอนนี้เราเจอนกกระจอกเทศครับผม ก็นกกระจอกเทศแล้วเขาจะเทศอะไรของเขาไม่รู้เราพูดฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับผมเพราะว่ามันเป็นสัตว์นะครับแต่แต่ชื่อว่านกกระจอกเทศนะครับเราก็ต้อง ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราก็ต้อง สนใจฟังนิดนึงครับเพราะว่าเขาเป็นนกกระจอกเทศครับผม ผมและสถานที่ตรงนี้นะครับผมก็เป็นสถานที่ที่เคยครับผมเป็นที่เลี้ยงช้างของ ช้างทรงของในหลวงของเรานะครับผม นะครับด้านในก็เป็นแบบนี้ครับปัจจุบันนี้ ทางช้างของในหลวงก็ไม่ได้อยู่ตรงจุดๆนี้แล้วครับผมจะถูกย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับผม ครับ สำหรับนะครับผู้ที่เดินทางมาที่เขาดินนะครับก็จะเหมือนที่ทั่วไปครับก็คือจะมี ขนมปังสำหรับให้อาหารให้อาหารปลานะครับผมก็เราเราสามารถให้อาหารปลาได้นะครับผม ก็ขนมปังก็จะมีขาย มีขายอยู่ทางด้านนู้นครับสำหรับให้อาหารปลาครับผม ก็ ขนมปังก็สำหรับให้อาหารปลานะครับผม ก็ถ้าแบบหิวๆก็ได้นะครับผม
I know you want the whole
ครับผม หลังจากที่เราได้เดินทางมารอบๆเขาดินนะครับผมเราก็มาเจอจุดจุดหนึ่งครับที่จะเป็นนี่ครับผม จากการสันนิษฐานของผมนะครับมันน่าจะเป็นมูลมูลมูลของสิงโตนะครับผมสิงโตจากทางแอฟริกาครับผม จะเห็นได้ว่าจะมีเม็ดข้าวโพดด้วยครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับผม
Soft kiss and wine, what a pretty friends of mine. We're finally intertwined. Nervous and shy, for the moment we will come alive tonight. Secret.
ครับผมก็ตอนนี้ครับก็เราได้เข้ามาอยู่เรียกเรียกว่าจุดที่เป็นป่าทึบของป่าทึบที่สุดนะครับผมของทางทางที่สวนสัตว์ครับว่าจะเห็นได้ว่าแบบต้นไม้ใบหญ้าที่เป็นเป็นที่แบบรบกวนผมเรียกว่าโหการทำงานก็คือยากยากลำบากมากครับผม แบบตอนนี้เดี๋ยวเราตัดกันไปช่วงหน้าก่อนนะครับเพราะว่าไม่ไหวจริงครับครับผมตอนนี้ เราอยู่บนเขาเพื่อที่จะขึ้นไปบนยอดยอดเขาด้านบนนะครับผมเพราะว่าด้านบนนี้จะเป็นจะมีเป็นเป็นเป็นสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ด้านบนครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันบนยอดเขาเลยครับ
What a pretty friends of mine. We're finally intertwined. Nervous and shy, for the moment we will
ครับผมตอนนี้ เราก็ขึ้นมาบนยอดเขาแล้วครับผมจะเห็นแล้วตอนนี้เราอยู่ที่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณแปดฟุตนะครับผมจะสังเกตได้ว่าอากาศข้างบนค่อนข้างเบาบางมากผมแต่เดี๋ยวเราจะไปดูชีวิตสัตว์ที่อาศัยอยู่บนยอดเขาแห่งนี้กันนะครับผม ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศรอบๆของบนยอดเขาก่อนนะครับจากที่เราได้ชมบรรยากาศบนยอดเขาเรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเราตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วผมเดี๋ยวเราได้เวลาลงจากเขาแล้วผมไปเลยครับหนทางจะลำบากนิดนึงครับต้องใส่ความระมัดระวังครับผมไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้ครับผม
Friends of mine, we're finally intertwined.
Nervous and shy for the moment we will come
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางครับผม
alive tonight.
ทางก็มีเป็นป่ารกมีใบไม้มีก้อนหินนะครับผม เฮ้ย ครับผมหลังจากที่เรา ระหว่างการเดินทางครับผม ตอนนี้เราก็มาเจอ สิ่งสิ่งหนึ่งครับผมก็คือ เป็นรังนกครับผม มันจะเป็นรังนกรังนกอีมูนะครับผมจะเป็น หลายคนอาจสงสัยว่าครับ อะไรที่เอาไปทำรังนกที่เรากินกันทุกวันนี้ครับผมจะเป็นจะเป็นรังนกแบบนี้นะผม อ่าเมื่อท่านผู้ชมเห็นแล้วครับผมก็ ควรควรควรหยุดกินได้แล้วครับผมเพราะว่ามันมารังนกจากแบบนี้นะผม ไปเราไปเดินทางกันต่อแล้วครับผม
Suddenly shaking inside. Don't waste your time. Speed up.
วันนี้ครับผมอันนี้จะเป็นถ้ำของเออน่าจะเป็นทางของประมาณคิงคองป่านะครับผม มีคองป่าที่อาศัยอยู่นะเหมือนแบบ หนทางเยอะ ใส่มืดมากครับผมแล้ว มันจะมีป้ายบอกว่ามันเป็นทางเข้าแล้วผม ตามมาแล้วครับผม มืดมากครับผม ตัวนั้นนะ เออตอนนี้มืดมากผมไม่เห็นแล้วผมรู้สึกว่ามีใครอยู่ข้างผม เราตามมาเลยผม อ๋อนี่คุกจำลองนี่หว่า แล้วเรา อันไหนนี่จะเป็นบรรดาศพที่ทางคิงคองได้จับมากินเป็นอาหาร อันนี้จะเป็นกรงแรกอันนี้จะเป็น อันนี้อันนี้งูอันนี้ไม่ใช่ครับผมไปกรงต่อไปเลยครับผม
That turns out the lies when both boy and girl start suddenly shaking inside. Don't waste your time. Speed up your breathing. Just close your
สำหรับกรงนี้ครับจะเป็นงูอนาคอนด้าครับผม บางคนอาจจะไม่เคยเห็นของจริงนี่นะครับเป็นของจริง ของจริงนี่เป็นตัวเล็กครับผมที่เห็นในหนังที่ตัวใหญ่เขาเอาไปทำเอฟเฟกต์ทำทำทำในโปรแกรม After Effects ครับผม
Will come alive. Brace yourself for
ผมวันนี้ก็เดินทางมาถึงทางออกเมื่อกี้บรรยากาศด้านในนะครับผมไม่ไหวเลยครับผมบรรยากาศน่ากลัวมากครับผมอากาศมีน้อยนะผมเราออกจากถ้ำกันดีกว่าครับ ตอนนี้ครับผมเราอยู่ในสงครามโลกประมาณครั้งที่สองร้อยได้ครับผมเราเห็นว่าโอ้โห จะวุ่นวายมากครับผมเนื่องจากเป็นสงครามโลกครับผมไปโอ้ย เราต้องอาศัยเอาตัวรอดนิดนึงโอ้โหนี่เป็นบรรดาผู้ที่อยู่ในช่วงสงครามโลกครับผมเดี๋ยวเราเจอกันช่วงหน้าครับผมไม่ไหว ครับเมื่อกี้เรา หลังจากที่เราผ่านช่วงสงครามโลกมาแล้วครับผมว่ามันเจอ เอ่อเขาเรียกว่า บุคคลสองท่านผมนั่งอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้ผมว่า เห็นได้ว่าเขาจะไม่พูดอะไรเลยนะผม เนื่องอาจจะเป็นอาการแบบ หวาดกลัวสงครามที่ผ่านมาสักครู่นี้ครับผม ก็จะเห็นได้ว่านะครับผมมือ อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบ สังเกตได้ว่า เป็นแบบมือ ไม่ไหวแล้ว อันนี้ นี่นะครับเราอยู่เรามาเป็นในน้ำมันในบ่อน้ำที่มีฮิปโปอาศัยอยู่แล้วผม ก็ <laughs> สังเกตได้เราจากฮิปโปฮิปโปนี่จะเป็นสัตว์ที่มีแบบผิวหนังหนามากครับเพื่อป้องกันอันตรายจากจระเข้ที่มันอาศัยอยู่ในตามธรรมชาตินะครับผม เห็นจะเห็นได้ว่านี่นี่คือปากปากของฮิปโปนะผม นี่เราเหมือนเขาว่าพักผ่อนตามอัธยาศัยของเขาครับผม
Write a song that turns out the lights when both boy and girl start suddenly shaking inside. Don't waste your time. Speed up your breathing.
ครับผมอันนี้ก็เป็นผู้เข้าชมจระเข้เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ความรู้สึกว่า ครับเห็นจระเข้รู้สึกไงบ้างครับผม ครับผมนี่ก็เป็นความรู้สึกของทางผู้เข้าชมจระเข้ครับผม
Don't worry, talk they will. I'll be loving you until.
ครับ อันนี้ อันนี้เป็นอยู่รังกรงของสัตว์นี้ จะเป็นพ่อของจิ้งจกครับผมเป็นพันธุ์จิ้งจกพันธุ์ใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำครับผม ลักษณะจะเป็นเป็นเกล็ดแข็ง สังเกตดูดีจะเหมือนจิ้งจกจริงครับผม ก็เพราะเพราะมันเป็นพ่อของจิ้งจกครับผม จิ้งจกพันธุ์นี้จะกินเนื้อเป็นอาหารครับผม ถ้า ถ้าไปเกาะฝาผนังบ้านใครแนะนำให้ย้ายบ้านเลยนะครับผม ผมอันนี้จากทางด้านนี้ก็เป็นเสือโคร่งครับผม เสือโคร่งจากประเทศอินเดียนะครับผม ก็ บรรยากาศภายในกรงก็อย่างเงี้ยครับเขาจะเดินไปเดินมา <laughs> เพื่อหาอาหารหรือหาอะไรทำครับผม ในกรงนี้ก็จะมีสองตัวด้วยกันครับผม จะเป็นตัวผู้กับตัวเมียครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็พอแล้ว พอแล้วครับผม ไอดิสมึงพอแล้ว ตากล้องพอแล้ว ก็วันนี้ครับสำหรับหมดทริปสำหรับการทัวร์สวนสัตว์เขาดินแล้วนะครับผม พบกับเราในวันหยุดเรียนที่เขาดินได้นะครับผม กับรายการ เนวิเกตั้ว สวัสดีครับ อันนี้เป็นการโชว์ของทางผมเองครับผม คือเอาหัว เอามือเข้าไปก่อนนะผม
ครับอันนี้ผมตื่นเต้นครับผมไม่กัดนะผมแต่ทำไมผมเอาหัวเข้าไปครับผมอันนี้ครับรู้สึกพอแล้วไม่ไหวครับผม
เป็นการล้วงล้วงคอจระเข้ของผมเองครับผมไม่ไหวแล้ว ตัดภาพก่อน
สัมภาษณ์หน่อย
อันนี้ก็จะมีผู้เข้าชมผู้ชมเสือนะครับผม เดี๋ยวสัมภาษณ์ความรู้สึกว่าความรู้สึกที่หลังจากได้ชมเสือเป็นไงบ้างครับผม
รู้สึกว่าเสือตัวนี้มันดุร้ายมาก สั่นกัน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 
เนื่องจากเป็นชาวกาน่าพูดไทยได้นิดหน่อยครับผมเลยต้องพูดภาษาพื้นเมืองเดี๋ยวเราจะมีล่ามของทางผู้ท่องเที่ยวคนเมื่อกี้ครับผม เมื่อกี้เขาเมื่อกี้ไม่ทราบว่าเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรบ้างครับผม
อ๋อเขาบอกว่าเสือตัวนี้หิวหิวมากเขาเขาเขาสงสารเสือมากเพราะที่ที่บ้านเขาเลี้ยงเสือครับ แล้วก็ตอนโตเขากินเป็นอาหาร
ตอนเขาโตตอนกี่โมงครับผม
เขาโตตอนประมาณแปดโมงครึ่งอะครับที่กานาครับ ร้องไห้ เมื่อกี้เขาก็ร้องไห้เพราะว่าที่บ้านเขาเลี้ยงเลี้ยงเสือไว้เป็นของเล่น
มั่ว
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าเขาเห็นว่าผอมมากเลย
วัวไปเรื่อยเลย
อ๋อนี่เป็นที่มาของเนื้อเสือร้องไห้
เลยเป็นที่มาของเสือร้องไห้เพราะว่าที่คนกาน่าเขาบอกว่าเสือร้องไห้เนี่ยที่จริงไม่ใช่อีสานนะครับ มาจากแอฟริกานะครับเพราะเสือร้องไห้ภาษาแอฟริกาภาษากาน่าพูดว่าให้สมเลยเจ๊อ่ะอีกรอบนะครับให้สมเลยเจ๊ครับผม
ไม่เหมือน
This chapter's gonna be a close one. Smoke rings, I know you're gonna blow one.
มั่วไป เรื่อย
All on a spaceship persevering. Use my hands for everything
เสือดาว เออขี่เสือ
Can't stop the spirits when they need you. Molotovs are happy when they feed you. J butterflies in the treetop. Words that blow the meaning in the bebop.
ครับตอนนี้เดี๋ยวเราตัดกันไปช่วงหน้าก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ไหวจริงครับ
เต่าเต่า
อันนี้เต่า
ที่ได้แล้วเต่าตับเต่า
เฮ้ยไม่ใช่เต่านี่เต่าเต่าดูดิ
นี่เป็นผู้ชมเต่า
อันนี้ อันนี้ อ่าสัตว์สัตว์เมื่อกี้ครับผมก็ห้ามโยนเหรียญบาท แต่ถ้าโยนให้แบงค์พันเมื่อไหร่วิ่งเข้าหาเลยครับผม
วันนี้ผมก็อยู่ในป่าแล้วผมก็เจอเสือตัวหนึ่ง ในถ้ำตัวนี้
ไม่ไม่ไหวแล้ว สู้กับมันเพื่อที่จะ เที่ยวมากเลย
ว่า เหี้ยนะ
สู้ไปสู้ไปเริ่มเริ่มเริ่มรูปรูปไปเยอะๆ
เร็ววันนี้เราเดินมา สักพักหนึ่งแล้วเราก็เจอ ลิงลิงนะครับผมตอนนี้เขาเขาเขาจะเลี้ยงปล่อยครับผมเดี๋ยวดูพฤติกรรมของมันเลยครับผม เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเลี้ยงสวนสัตว์ทางสวนสัตว์เขาจะเลี้ยงปล่อยมากเลยครับผมปล่อยให้มันให้มันอยู่ตามอัธยาศัยของมันครับผม ลิงเหี้ยอะไรเออลิง
Can't stop the gods from engineering. Feel no need for any interfering. Your image in the dictionary. This life is more than ordinary. Can I get you maybe even three of these? Coming from a space to teach you of the Pleiades. Can't stop the spirits when they need you. This life is more than just a read through.